มันมาเยอะมาเยอะมาเยอะ
อีดอก
เฮ้ย
ดอกสับเลยจ้ะ แบบสับแบบใหม่ตายค่ะอีดอกนั่น
สแกนในกล่องไหมคะ อะไรนะ
ล่อหรือยั่วผู้ชายยั่วยวนผู้ชายในที่สาธารณะ ศัพท์ใหม่ไงอีลอยทอง
นี่เดินเดินได้
ว้ายอีนี่จุ๊บว้าย หลบจ้ะอีดอกโอ้โห
อ่ะมันรอ
คืออะไรจ๊ะ
ยังไม่ตายเลยอีอะ
กอดมันไว้เลย
ว้ายโดนล็อกอีสัตว์อ้าว
เท่เลย
เอาสิ ลองของเลยอีอะลองของลองของนี่นี่อีดอกลองเลยอีดอกลองดูเลยอีดอก
ลองของลองของอีดอกลองของ ลองดูเลยลองดูเลยอีดอกทอง
อุ้ย คำเตือนคลิปนี้มีการใช้ภาษาที่รุนแรงคำหยาบที่ใช้เพื่ออรรถรสเท่านั้นไม่แนะนำให้ผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับชมและอย่าลืมเปิดไฟให้สว่างในขณะรับชมด้วยนะจ๊ะ ว่า late game มันเป็นตัวที่แบบมาเฉพาะงานนะอีดอกมาเพื่อแบบเป็นตัวหลอกหรือไม่ก็เป็นตัวแบบจกกีอ่ะแล้วก็แบบหรือไม่ก็ตอดเลือดเป็นตัวโป๊กอ่ะอีดอกกลายร่างเป็นตัวโป๊กๆหน่อยอีดอก
ไม่ ไม่ โอ้แค่ไม่ได้
ถ้ามันไม่ได้แหลมหรืออะไรจริงๆคือแบบ
มันยิงรวม
มันไปล้วงเขาตรงๆไม่ได้อ่ะเพราะยังไงในความเป็นจริงคือเกมเนี้ยมันไม่มันไม่มี carry ที่ยืนตัวเดียวช่วง late game อ่ะเอาดีๆ ulti ที่ nerf แบบ ตีหมู่แล้ว damage หายแม่งเหี้ยจริงๆนะกูบอกตรงๆ อืมเข้ามาเข้ามาสิอีสัตว์ลองดูเลยอีดอกเอาสิ
พี่กี่ทีแล้ว
เราบอกเอา
ดึงอารามี่เหรอ
ไม่ใช่ มันมาเยอะมาเยอะมาเยอะ
อีดอก
เฮ้ย
ดอกสับเลยจ้ะ แบบสับแบบใหม่ตายค่ะอีดอกนั่นน่ะเลิศ
อืมโง่โง่โอ้
เฮ้ยแต่ป่ามันตายเอาไอ้นี่ต่ออีกหน่อย
โดนโดนอยู่ในพุ่ม
โทษทีจ้ะป้อมกูจ้ะ
หนึ่งสิ
อะไรหรอวะ
คิดยังอันติจ้ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปไหนไม่รู้
ไม่มี
นี่ไงพี่นี่เนี่ยตัวเนี้ยอีตัวต้นเรื่อง
ไม่มีดึงไม่มีดึงไม่
ดักเลยผมดัก
เลิศอีดอกโอ้ยเกือบตายค่ะอีเหี้ย
อืมฉันบอกมีแล้วค่ะ
อีเหี้ยไฮยาเตะเนี่ยมันมีแข่งทำไมนี่โจ
ดอกโถ
เอา
<laughs> มันต้องโดนจกกีเหี้ยเนี่ย <laughs>
ดูดให้หมด
จกกวยอีดอกมันต้องโดนจกกวย
เจ้ากวย
มันล้างแล้วมันล้างแล้วมันล็อกแล้ว
ล็อกแล้วด้วยเหรอ
อุ้ยอุ้ยสวยอุ้ย
มากหยานอุ้ยเลิศคอมโบในฝันอีดอก
เหี้ยโอ้โหเหี้ย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ยาก
เลิศ
ยกแบบสามจังหวะอะไรกัน
จริง
อะไรกันฮะอะไรกันโอ้ยทาจิมา
เฮ้ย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 อันติไปละอันติไปละ
ก็พันนิดใส่มันเลยสิคะอีดอก
มีเสียงเลยสิคะ
เฮียนี่ด้วยอุ้ยอุ้ยสับจ้ะแบบสับอุ้ยมันยังไม่ตายอีกเหรออีเฮียเนี่ย
โอ้
อืมหนูกูมั่น
กูสามาแบบสับแบบใหม่อีดอกอีดอกรอดเลยตัวมัน
เอาเอาป้อมบนเนี่ยน่าจะได้แล้ว
ก็จะได้ป้อมแดง
ไม่แตกอีกแล้วอีดอกรำคาญ
อุ้ยพี่บอกบอกกี่ทีแล้วไม่เอาตัวนี้
มาแล้วอีดอกมันมาแล้วโอ้ยอีดอกอีดอกรอก่อนรอเล่นต่อ
หมดแล้ว
ยิงเลยแคทลีนยิงมันอีดอกแคทลีนยิงมันเลย
ตายแล้ว
เอาอีนี่ด้วยอีนี่มันจับไปแล้วมันล็อกแล้ว
แน่ใจแล้วเหรอไม่ลองเนิร์ฟอีดอก
จับไปแล้วจับไปแล้วจับแล้ว
นี่เลยอีดอกแบบสับอีดอก
อยากไปเคลียร์กลางให้กูเลยอุ้ยดีเลิศประเสริฐ
โตเกียวในกล่องไหมคะ อะไรนะ
ล่อหรือยั่วผู้ชายยั่วยวนผู้ชายในที่สาธารณะ สักใหม่ไงอีลอยออก
ไม่เดิน
ว้ายอีนี่จุ๊บว้าย หลบจะอีดอกโอ้โห เฮียเกือบเกือบโดน damage ไอช็อตสุดท้ายอีสัตว์ เกือบตายนะน้องนะ
ตัดด้วย เยี่ยหายาไหม ได้แค่นี้ไหน
มากอีดอก
ทำทรงนี้เหี้ย ฆ่าได้แต่กูแหละ
จริงอีดอก
ตูนไม่โดน ผมไม่โดนสามนัดอะไม่งั้น
รอดรอดอีดอก อีหยานมันเลิศอยู่นะเออเอาสิ อีหยานมันเลิศอยู่นะว่าไม่ได้อีดอก หรือมันฟุกวะ <laughs> เลิศ
ด้วยพี่ตา ดอกเหี้ยจังเลย
อันติไปแล้ว
Oh my god
มันจุ๊บมันจุ๊บ
อูเลิศยังไม่ยังไม่อะไรวะยังไม่สิบนาทีเลยนะฮะ หน้าบาแลกแล้วนะ ขอนะฮะ อู้นี่เลยจ้าอีดอกอุ้ยครึ่งหลอดอีดอกเจ็บจุกนะฮะ อย่าล็อกกูเลยอีดอกขอร้องล่ะ อุ้ยเขาลองเงาเลยอ่ะอีเคียเนี่ย
อะไรจะโง่
ถ้าเธอหูแล้วอีดอก โอ้ ว้าวว้าวอีดอกว้าวว้าวว้าวอีดอก นี่จ้ะจกกีมันเลยจ้ะอีดอก อีไฮยาลูลอน ยังไม่ตายเลยอีอะ
กอดมัน
ว้ายโดนล็อกอีสัตว์อ้าว เอาสิ ลองของเลยอีอะลองของลองของนี่นี่อีดอกลองเลยอีดอกลองดูเลยอีดอก
เลยลองดูเลย
อุ้ยฮ่าเออลองดูเลยอีดอก เกือบขีดดิอีดอกโอ้ยเนาะ
เอาบาล่าเปิดให้นะ
ฉันตีมังกรรอเลยจ้ะเพิ่มพลังอีดอก เอาดีๆนะมันจบได้เลยนะนั่นน่ะ
เอา เอา
จบเลยดีกว่าไหมวะเปลี่ยนแผนเอากลางก่อน
เอาก็ก็
โลด
นี่ไง
ประสดสีเหลือเกิน มีความเฮมฮีเวียดนามเวอร์
โอ้เห็นหีเวียดนามโอ้
ต้องจดละปะ ต้องจดละปะ มีความเป็นเฮมฮีเวียดนาม อ้าวเฮมฮีเวียดนามอีดอกโอ้ย
ดีไม่ฆ่ามันนะโอ้โหน่าจะฆ่ามันเลยเมื่อกี้
โอ้ยเฮมฮีเวียดนามเวอร์อีดอก
มัน เวียดนามเวอร์อีดอกเนี่ย
ขี่ดาบเลยจ้า
อีนี้เล่นดีเล่นดี
มีความเป็นเฮมฮีเวียดนามอีดอก
อีนี้เล่นดี เล่นดีเวอร์อีนี้เล่นดีเวอร์
อีดักทาง